ให้ถูกบ่นั่งโดน
มามาบ้านพี่น้อง ตั้งรักแล้ว ตั้งล่ำแล้ว ขอบป่า
เอาพี่ได้ไหมยัง
อันนี้มันนั่ง
ทีมงานเฮากินอยู่กลางถนนนี่แหละพี่น้อง ทีมงานหาอยู่หากิน
เนี่ย
กับเขาวเฮาบ่ต้อง
เอาพี่ อืม
อะไรมากมายดอกพี่น้องมีแค่อัน
นั่งฟังเขาก่อนแล้วก็ ไม่ช่างเอาเสียง
มีแค่
เจ้ามา
บอกแม่
แจ่วปลาแดกบองกับอัน
เจ้ามาบ่ยามมาแม่นละ
ต้มหน่อไม้ สมอันนี้สมงัวเด้อพี่น้องบ่แม่นสมสมงัวจ้ะ
สมงัว อันนี้อัน
เปรี้ยวโคเปรี้ยวโค
สมงัว
มะม่วงแผ่น
งง
บักม่วงแผ่น กินกับข้าว อันนี้อีหยังนี่
อันนี้หนึ่งไก่
โอ้ยหนึ่งไก่ไตไก่เด่น
โอ้มีดมีดมาเพิ่น
ที่นี่คู่กินตามสบายคู่เลย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิบ่อันนั้นบ่
อืม
เอาแม่เพิ่นฝานอันนั้นเพิ่นแล้ว
บ่
เอา
ให้เพิ่น
เอาจะ
ฟานซะ
ฝานแล้ว
เอาเอาให้ใครเฮ็ดนี่คน
กินให้เบิดเด้อเจ้าผู้เดียวนี่
ว่าหมู่ก็มักนำคือกัน
บ่บ่มาให้เจ้าเด้อ
มักเบิดนั่นล่ะคู่
ยายกุ้งแล้วบ่กินข้าวน้ำหมู แล้วกินหมักกระท้อน
ก็กินเลยจะกิน
มากมักบักสุม
ทำยังไง
เอากับแก้ว
ครับผม
เอา
บ่
กับแก้วก็มีเด่น
ครับ
แก้วกับหน่อไม้ไหม
กินจักน้อยเด้อเขามันสิหิวเด้
วันนี้ไม่ง่ายเด้พุ่นเขาไปพุ่น
ไม่ผู้ใดว่า
หืม
อืมเมื่อเมียง่ายได้แม่
มาได้ไหม อืม
โอ้ยแต่ว่ามือ
อย่ามา
บ่ให้
ข่อยถือกอี
ทำทา
เมียง่ายเพิ่นบ่
ไป
หยัง
เมียอืม
อีกบ่บ้าน ไปเฮ็ดหยังบาดผู้
หาเห็ดตัวเนาะ
หาเห็ดคนจุปม
เฮ้อมือถือกอีหยังบาน
แม่ย้ำมาแม่
เป็นตะเบียบ่หัน
จังหวะ บ่เบียดอก
อืมเอาเมียดอก
ตาย
ป้าใส่ถุงมือยืมมา
ใส่ถุงมืออยู่มันคือจังเป็นจังซั่น
โอ้ไม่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 นั่นออกอันถุงมือออก
ใส่หมักบักนาวเจ้าเด้เจ้าคือว่าเจ้ามีหมักนาว
บ้าเงาก็จะไปดำหน้าตัวแบบว่า
บ่ อ่ะ
อืม
จำแก้วพี่น้องคำใหญ่ๆคำแหลกแหงมัน ป้า
ทำไมต้มเบิดมือนี่เดี๋ยวเดี๋ยว
ดสิโต
อันนี้พากินเด้อ
เบิดมือ
มาละ
ปั่นกินข้าวมันคู่นะคู่ว่าบ่มีไง
น้ำมันเชื่อม
จ้า
บ่เมียง่ายเด้นั่นแก้วกับหน่อ
เดี๋ยว
บังหน่อไม้
ไม้น่ะมันบ่ได้นี่ดอก
แม่บ่กินจักเที่ยน้อย
เดี๋ยว
อ๋อ
กับต้มก็ได้แม่น่ะ
แม่กินแก้วบ่แม่บ่กินหยังเที่ย
อันอันนี้ส่วนน้ำน้ำมันถึงไพ่บ่
นั่น
อืม
พ่อเพื่อนมา
อืมแก้วคืออยากแต่ลูก
งั้นมา
แซ่บแม่แซ่บ
บ่มีหยังได้ลูกผู้นั้นลงตลาด
แม่ แม่ อีแม่โกงนี่ลูก
เออบ่ายสามพุ่นเนาะ
เพิ่นบ่กินหน่อไม้
ลงก็ซ้ำแล้วแม่มาแล้วแล้วแต่เธอแล้ว
ไว้หาว่าอย่าไปว่า มีตัวลูก
มาแล้วแล้วแต่เนาะแม่
บัดแนวแนวขาอยู่เฮียนบ่
โอ้ยตลาดบ้านเฮา
อืม
ใส่กรอกก็ไปต่อ
ท่านอยู่ดอกหกโมงแลงท่านอยู่
ลูกก็ไปลงไปหากัน
แต่กรอกปิ้งความบ่ล่ะ
แม่ค้าก็มานำ
บ่เอา มาในถ่ายกินข้าวเด้อขอป้าไปขอที่
อืมพี่รับเลย
เขามาตรงตะบาตะบันพุดน้องไปเอาที่น้องทอด
แก้วลูกน้อยบ่
อืม
อืม
หน่อไม้พี่น้อง
แซ่บครับ
อืม
ลูกบางมาแก้วที่ลูกน้อย
อืม
โอ้คู่เขามากหลายเลยฟัง
จ้ะ
อันนี้ก็บ่หน่อยเด้
อืม
อืม
เนาะ
กินเลย
เอากินไข่อยู่เต้ยอย่ากง
อันนี้ก็ปาก
กินแต่ไข่
บ่ได้เลย
บ่กินแก้วบ่ได้คู่
กินเลยไข่ว่ามีผู้กินเนี่ยกินเลย
แม่น
อืม
มันทราบเพิ่น
อืม
อ๋อ
อันนี้สมงัว
อีแม่ไหนก็มาบอกกินทำไม
เพิ่นบ่กินหน่อไม้จ้ะ
เมียบ่กินใหม่เดียว
อืม
ไก่หน่อไม้เพิ่นบ่กินอันนี้ผัก
แต่กินมื้อนั้นแม่นอีหลีบ่
อืมแม่นกินกับแก้ว
บ่เบียร์บ่คู่
อืม
ไม่ได้พักรีบเอียงก่อน
แล้วบ่ค่อยกินกับกิน
แมวแซ่บตัวแม่มันมัน
สอท่อแต่เพิ่นว่ากินได้
กินผักติ๋วใช่ไหม
อืมอืมแซ่บเนาะ
พักยังม่วง
ผักน้ำผู้น้ำผา
แซ่บอยู่ตัวผู้
อืม
อืม
แซ่บฟังอืม
เนาะเห็นเบียร์ตาย
บ่เบีย
หมู่บ้านขอเอาไปจี้นอกับเกี่ยงตับทำไม
อืม
ลูกหลานคนมักลูกคือตลาดเจ้า
มันขึ้นบ้านไหน
ไปข้ามเพียงเกี่ยว
อืมได้
นะ
ได้คนนี้อยู่มา
ได้เนาะ
บ่ต้องกินกับหยังก็ได้กินแต่กับหน่อไม้กับแจ่วก็ได้
อืม
ก็มันแซ่บเนาะ
อืม คือใจขนาด
ทั้ง ทั้งสมเลยอืม
หนูว่ามันแซ่บอันนี้
อืม
หมู่บ้านทั้งสมทำไม หมู่บ้านบ่ข่อยก็จำแจ่วกับต้มหน่อไม้
ดูง่าย
แซ่บเมื่อวานเพิ่นก็ไปหากินตรงมือเดี๋ยวนี้ช่วงนี้เฮ็ดออกพี่น้อง
อืมใบย่างก็แซ่บ
ต้มเบิดมือเลยสิ
ต้ม ต้มปอกเบียร์กะติ
กินใบย่าง
บรรยากาศใบหยังก่อ
โอ้แสดงว่าแม่เพิ่นก็เคยกินเนาะ
ใบย่างกินไง
อืม
คู่เอากินแล้วมึงคู่เอา
แซ่บใบหนุ่ม
เอานี่นี่คู่นี่
แซ่บอีหลีป่ะมันมันมัน
แซ่บ มัน
บ่
เอามีดมาดูเอามีดมาค่อย
ก็กินเขาเอาไปกินกับลาบมันกับปน
อันนี้
มัน
กุ้งแซ่บก็อย่าง
เจ้าพ่อไปหมักตองเจ้าปอกอีกไหม
มันยังแซ่บอ่ะ
อันนี้ผักติ๋วมอนพี่น้องเจ้าเจียว อืมอยากมีก่อยกินนู่นได้เนาะ
แน่นะ
อืมบ่ได้คนที่นู่นเป็นโตไม่กินกลับเลย
อืม
ที่ดี มาล่างพักกินก็ตำหุงแซ่บอืม
อ่า
อันนี้หนึ่งไก่
คู่เอาเขามาสู่เขากินหลายแนว
อันนั้นอันนั้นก็แซ่บเหมือนกัน
ยัง
นะ
กินเบิดเด้อ
กินปมอยู่ไปหรอกิน
บ่กินเมื่อไรคู่จะมาพาเมียไง
โอ้ยกินหัวปลาอะไรที่โปม
อืม
มาหัด
อืม
ข้าล่าง
อืมแซ่บเนาะ
แซ่บ
อืมพี่น้องแซ่บครับ
แก้มละแก้มจำรักแมว อันมันนี่มันนี่
เรื่อง เอาม่วงแพง
ของบ่แพน
มองแม่แม่
อืมเกลือเกลือเป็นเนี่ย
นี่นั่ง
แดง
ว้าย ยังมันสร้างเนาะลูกผู้นี้เนาะ
ประเทศประเทศขาย
บ่เฮ็ดกิน
อืมบ่
เจ้าใส่งานนำบ่แดง
แม่แม่
ยังเห็ดเป็นนั่นหลามมึงแหน่
มักใส่ง่าขาว
เฮ็ดไหนก็ท่านหมู่เอาหลายแนวหนึ่ง
อันใด
ลูก
บ่ได้เฮ็ดขายหรือบ่ได้เฮ็ดขายหรือเฮ็ดยามว่างเฮ็ดนำกันกับยายแพง
โมแม่นนั่น โมแม่นลูกมานี่แม่
หืม
ลูกเฝ้าหมวแม่แม่งก็คือเอาไรหลายเนี่ย
มาตลาดติ
บ่เฮ็ดแล้วใส่ตู้เย็นไว้ไหมแม่เฮ็ดใส่ตู้เย็นไว้มัดเป็นถุง
กินเป็นนี่รีบ่
มา
อืม
เอาเจ้ากินให้ข่อยเบิ่งซะก่อน
โอ้ยแซ่บกิน
มากินหลายเรื่อง
เอากินหลายแล้วคู่
อะไรป้ามันคือหยังนี่นะเออ
อืมกินหลายหนึ่งนั่น
หืม
เนี่ยคู่ละอืม
มันมันมัน
มัน
แต่กินน้ำมึง ย่านเพิ่นตัวอ่ะมันเบียร์พี่น้อง
มันคือหยัง
แสดงเพิ่นก็เคยกินเนาะ
บ่เบียร์พะนะ
เคยกินมาน้ำก็แต่บ้านมาน้องฟ้าก็จะเคยกิน
คันมีลาบปลาแซ่บเนาะติมันต้อง
อืม
แม่
ปลากินบ่
หนูก็เจ้าละพา
กู
เย็บแม่น้ำเจ็บเย็บแม่น้ำ
กิน
กู
ลูกเดี๋ยวไม่กินกับลาบ
บอกคุณผักมันมีผักเบียร์จักแมว
อืม
อืม
นี่มอง
มันมีผักเบียร์กันพี่น้อง
ต้มกับแจ่วอันนั้นเบียร์บ่แม่
ไหนลูก
อืม
ใบอัน
หอมเนาะ
พันศาสตร์แม่แม่
หอม
อืม
วาย
คันว่าบ่มีแนวเบียร์เนาะแม่
นั่นบ่เป็นผักเล่นลูกหลา
นี่ ไปโรงเรียนสเตียสูตรครับ
อันนี้กินได้บ่
อันนี้แห้งคักนี่แต่อย่ากินได้นี่
ไปขั้นจ้อง
เมียตายก็
มันสีแดง
ขี่ไหลเล่น
เอ้า
โมแมน
มันสีแดงอันนี้
ตั้งเป็น
อันนี้กินบ่ได้ปะนะพี่น้อง
โมแมนจังเนี่ยเดี๋ยวคู่นั่น
มันบ่ติวมอนติวเลียด
ติ
อืม
อืม
อันนี้
นี่กินเลยอืม
อันนี้กินได้อืมเกือบ เกือบกินผิดพี่น้องเอ้ย
สร้างเป็นน้ำคู่
อย่าไปกินเนี่ย
เก็บไม่ <laughs>
ว่าขี่ไหลแล้ว
การกินบ่ถือท้องไหลพะนะ
อืม
เนี่ยไปกินเลยเนี่ย
อืม
ไปโรงเรียนมันสูงอยู่นั่นกินข้าวยัง
บ่
ใบอันนี้
ได้มีบ่
อืม นายขั้นจ้อง
ท่านจ้อง
ไอ้มันจ้องกินได้บ่
แม่ม
กินได้เบิดใบกระตันมื้อนั่น
อืม
อืม
ใบขั้นจ้องก็กินได้พี่น้อง
เป็นยา
อืมปุ่น
หลาย
มามากินน้ำกันแซ่บ
อืม
แล้วไปยกผมไม่ยกผม
กินอยู่ป่ากินกับหยังก็แซ่บพี่น้อง
อืม
กินเน้นเบิดซะก่อน
อันนี้ก็บ่เบิดเด้อ อย่าว่าหน่อยเด้อ
กินอยู่ป่ากินกับหยังก็แซ่
ที่อาจารย์เพิ่นว่า
บแซ่บ
ว่านั่นไปเก็บอืมถามยายมันเข้าไปปีนั้นนะ
มามาพี่น้อง